สวัสดีครับ วันนี้น้องกันมากินผึ้งแล้วน้องกันก็มาเลี้ยงแพะนะคะ พี่ๆทุกคนมาชมกันนะครับแพะออกมาปล่อยกินอาหารนะครับวันนี้ เจ้านมข้นของผมนะครับ ตอนนี้ท้องเริ่มใหญ่แล้วครับ ท้องอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ อยากรู้จังเลยว่าเขาจะมีแฝดหรือจะมาตัวเดียวกันเอ่ย รอดูนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็ได้เจอน้องผมแล้วครับ วันหยุดนะคะ วันหยุดปิดเทอมของผม โรงเรียนไม่เปิดสักทีเพราะว่าโควิด ผมเลี้ยงแพะมานะคะ เลี้ยงแพะสนุกสนานเลย ตัวดำปี้ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ มาชมผมได้นะครับ ขอบคุณครับ น้องกันครับผม